แหละ เยี่ยม
Oˇ hk'e ve leh hpaw leh ceuˬ le, a meh hpawˇ le k'o, chehˇ chehˇ ve le, kanˉ muiˬ caˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, พัฒนา hpawˇ.
ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากสโมสรบีบีจี และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่เคารพ กับผมเด็กชายอัครพล เฉลิมภักดีกุล เป็นเด็กและเยาวชนในบ้านแม่แฮ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้ของขวัญในวันเด็กเป็นสนามกีฬาแห่งนี้ พวกเราจะตั้งใจเรียนหนังสือและจะใช้เวลาว่างในการลงมาเล่นในสนามกีฬาแห่งนี้ และจะเป็นคนดีของสังคมต่อไป ตามคำขวัญประจำปี 2566 ว่า รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ความดี ขอบคุณครับ
ปรบมือให้เด็กชายอัครพลหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้มองหน้าตลอด มีโพยไหมลูก มีโพยอยู่ข้างล่างไหม ไม่ได้ ไม่มี จำได้ใช่ไหมคะ ท่องกี่วัน
วันเดียวครับ
อ้าว ปรบมือให้หน่อย ไม่มีใบโพยด้วย เก่งมากลูก รออะไร ของขวัญ เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาให้ เข้าไปก่อน ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ทางชุมชนบ้านแม่แฮงก็
และ
พอวันนี้เราเอาเตรียมมาพอ อันนี้มีปั๊มยาง ปั๊มยาง เอาเด็กก่อน เด็กก่อน
<laughs> อร่อยไหม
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 ก็เปีย อร่อยค่ะ ก็เปีย
อ่ะ
แบบอร่อยค่ะ ก็เปีย
อ้าม
เฮ้
เนื่องด้วยว่าวันนี้เป็นวันเด็กด้วยนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่เรา สโมสรกีฬาบีบีจีได้มาเปิดลานกีฬาอเนกประสงค์ที่เป็นทั้งสนามฟุตบอล แล้วก็เป็นทั้งสนามแบดมินตันให้น้องๆนะครับ น้องๆก็ดูมีความสุข แล้วก็ ดู ตั้งแต่เช้าแล้วก็คือเตะกันมาด้วยรอยยิ้มนะครับ ก็หวังว่าสนามกีฬาแห่งนี้ทั้งสนามฟุตบอล แล้วก็สนามแบดมินตันจะทำให้น้องๆเขามีความสุขในการเล่นกีฬา แล้วก็สามารถนำสิ่งที่ได้จากการเล่นกีฬานั้นไปพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีของสังคมต่อไปครับ
สำหรับโครงการ BBG Red Project ครับ หลังจากนี้จะมีแผนงานอะไรยังไงต่อไปครับ
ตอนนี้เนี่ย ในสโมสรกีฬา BBG เรามีเด็กที่อยู่ในความดูแลเนี่ยประมาณ820 กว่าคนนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เราก็เริ่มทำโครงการ Red Project ที่เนี่ยเป็นที่ที่ 2 แล้วนะครับ ที่แรกที่เป็นบนดอยเนี่ยก็คือ จะเป็นที่เชียงราย แล้วณวันนี้เนี่ยเราก็มาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในอนาคตเราก็จะขยายยิมต่อไป ตอนนี้เรามียิมครอบคลุมอยู่ ทุกภูมิภาคของประเทศไทยแล้วครับ 13 ยิม เราก็จะพัฒนาขยายโครงการต่อไป แล้วก็จะทำยิมเพิ่มต่อไป เพิ่มความช่วยเหลือเพราะเรารู้ว่าความช่วยเหลือ บางครั้งมันรอไม่ได้ แล้วไม่ว่ายังไงสโมสรกีฬาบีจีก็จะพัฒนาแล้วก็ สร้างเด็กเยาวชนที่มีคุณภาพ สร้างเด็กเยาวชนที่เป็นนักกีฬาคุณภาพครับ